ครั้งนั้นนั้นว่าภิกษุผู้อยู่ในที่โดยปกติรูปหนึ่งไปแล้วสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาผู้มีปฏิสันถานอันพระศาสดาทรงกระทำแล้ว ผู้อันพระศาสดาตรัสถามแล้วซึ่งการอยู่สำราญแห่งพระอริยสาวกทั้งหลายสองกราบทูลแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นทั้งปวงจำเดิมแต่ต้น อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าพระเทวทัตนั้นย่อมทรงไว้ซึ่งผ้าอันไม่สมควรแก่ตนในการนี้นั่นเทียวหาไม่ได้แล้ว อันว่าพระเทวทัตทรงไว้แล้วซึ่งผ้าอันไม่สมควรแก่ตนนั่นเทียวแม้ในการก่อนดังนี้ทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า ในการอันล่วงไปแล้วครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงยังบุคคลให้กระทำอยู่ซึ่งความเป็นแห่งพระราชาในเมืองชื่อว่าพาราณสี อันว่าบุคคลผู้ยังช้างให้ตายคนหนึ่งผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสีโดยปกติยังช้างให้ตายแล้วนำมาแล้วซึ่งงาทั้งหลายด้วยซึ่งหนังทั้งหลายด้วยซึ่งไส้ใหญ่ทั้งหลายด้วยซึ่งเนื้อล้ำด้วยขายอยู่สำเร็จแล้วซึ่งชีวิต ครั้งนั้นนั้นว่าช้างทั้งหลายมีพันไม่ใช่หนึ่งในป่าแห่งหนึ่ง ถือเอาแล้วซึ่งที่โคจรไปอยู่เห็นแล้วซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อไปจำเดิมแต่การนั้น หมอบลงแล้วด้วยเขาทั้งหลายจบแล้วในการเป็นที่ไปและเป็นที่มาย่อมหลีกไป ในวันหนึ่งอันว่าบุคคลผู้ยังช้างให้ตายเห็นแล้วซึ่งกิริยานั้นคิดอยู่ว่า อันว่าเรายังช้างทั้งหลายเหล่านี้ย่อมให้ตายได้โดยยากก็อันว่าช้างทั้งหลายเหล่านี้ย่อมจบซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ในการเป็นที่ไปและเป็นที่มา อันว่าช้างทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งอะไรโนแลย่อมจบดังนี้กำหนดแล้วว่า อันว่าช้างทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งผ้ากาสาวะย่อมจบดังนี้คิดแล้วว่า อันว่าอันแม้อันเราได้ซึ่งผ้ากาสาวะย่อมควรในการนี้ดังนี้ ลักแล้วในผ้ากาสาวะทั้งหลายอันพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ผู้ลงแล้วสู่สาอันเกิดแล้วอาบอยู่ตั้งไว้แล้วที่ฝั่งหนา ซึ่งจีวร ถือเอาแล้วซึ่งหอกย่อมนั่งคมซึ่งอวัยวะอันเป็นไปกับด้วยศีรษะใกล้หนทางเป็นที่ไปและเป็นที่มาแห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้น อันว่าช้างทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งบุคคลนั้นจบแล้วด้วยความสำคัญว่าอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าดังนี้ย่อมหลีกไป อันว่าพานั้นประหารแล้วซึ่งช้างตัวไปอยู่ข้างหลังแห่งช้างทั้งปวง แห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้นด้วยหอกยังช้างนั้นให้ตายแล้วถือเอาแล้วซึ่งอวัยวะ ทั้งหลายมีงาเป็นต้นฝังแล้วซึ่งอวัยวะอันเหลือในแผ่นดินย่อมไป ในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอันว่าพระโพธิสัตว์ถือเอาแล้วซึ่งปฏิสนธิในกำเนิดแห่งช้างเป็นช้างตัวเจริญที่สุดเป็นเจ้าแห่งโขงได้ไปแล้วแม้ในการนั้นอันว่าพานั้นย่อมกระทำอย่างนั้นนั่นเทียวอันว่าพระ มหาบุรุษทราบแล้วซึ่งความเสื่อมรอบแห่งบริษัทของตนถามแล้วว่า อันว่าช้างทั้งหลายเหล่านี้ไปแล้วในที่ไหน เป็นสัตว์น้อยเกิดแล้วดังนี้